ค่ะและสำหรับช่วงนี้ค่ะ สอบถามกันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเลยนะ
อืม
ว่าผ้าพันคอมหายันรวยสิบทิศ
อืม
มีอีกไหมมียังไงเดี๋ยววันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปพูดคุยกันนะคะ กับคนที่เคยกับประสบปัญหาที่ว่าทำอะไรแล้วไม่ประสบความสำเร็จช่วงนี้ดวงไม่ดี
ครับ
แต่หลังจากที่มีผ้าพันคอมหายันรวยสิบทิศแล้วชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ
อืม
เดอะที่ว่าโชว์ในช่วงนี้เป็นช่วงผู้สนับสนุนนะฮะวันนี้มาเสริมดวงชีวิตกับผ้าพันคอมหายันรวยสิบทิศโดยอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะครับวันนี้คนที่จะมาพูดคุยกับเราเนี่ยเป็นคนที่เป็นประสบการณ์ตรง
อืม ครับ
ที่เธอฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาได้คุณมิ้นนะครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับมินครับนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าชีวิตคนเรา
อืม
มาถึงวันนี้จริงๆแล้วบางทีมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
เนาะ
ก็ต้องเจออุปสรรคมากมายอะเนาะ
ไม่มีอะไรแน่นอน
ใช
ใช่ไหมฮะเอ้ยที่เรา
อืม่
ใช่
กำลังจะคุยกันนี่ถือว่าเป็นวัตถุมงคลไหม
ถือว่าเป็นวัตถุมงคลอย่างหนึ่งค่ะ
อืม อืม
อืม
นอกจากจะมีพวกพระเครื่องหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าพระที่เป็นองค์
อืมอืมอืม
อืม
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ที่เสมือนว่าเป็นแบบว่าสิ่งที่เราเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจอยู่
นะ
เดี๋ยว
ในรูปแบบที่แตกต่างกันบางคนอาจจะเป็นกำไลเป็นแหวน
ครับ
เออ
เป็นพระ
อืม
แล้วแต่อันนี้เป็นรูปแบบผ้าพันคอ
ขอดูได้ไหมที่ที่พี่ใส่อยู่ถูก
อันนี้เป็นผ้าพันคอ
ได้เลยค่ะที่
ต้องไหม
อ่า
ที่พี่มิ้นใส่คือสีรุ้งนะคะที่ใส่มาวันนี้
ค่ะ
เออ
นะคะนี่ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีเหมือนกันสีเหมือนกันค่ะ
อ่า
อืม
นี่คือถอดแล้วกลัวจะไม่สวย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าใช่เดี๋ยวผมโชว์ให้อ่ะพี่เอกก็ได้พี่เอกโชว์ให้
อ่า
นี่
หน่อยพี่เอก
คือคนไทยกับเรื่องของความเชื่ออ่ะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นของคู่กันนะ
อ่ะพี่เอกก็ได้พี่เอกนี่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
นะครับแต่อย่าง
อืม
ใช่
ที่บอกว่าความเชื่อหรือของมูเตลูอ่ะ
ใช่
อืม
มันก็จะมาในรูปของอ่าวัตถุมงคลต่างๆแต่
ใช่
อืม
อันนี้เนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของผ้าพันคอ
นี่ ผ้าพันคอ
ที่สวยงามด้วยเป็น
สวยค่ะแล้วแล้วต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยสายมูเนี่ยต้องบอกว่าอยู่คู่กับคนไทยมานานแล้ว
อืม
ใช่ใช่
อืม
นะคะแต่เพียงแต่ว่าจะอยู่ในรูปแบบไหนแค่นั้นเอง
ค่ะ
ใช่
คือจริงๆแล้วตัวมิ้นเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนสายมูตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ
อืม
อืม
ครับ
มันเริ่มมาจากชีวิตตัวเองก่อน
อืม
อือหือ
อืม
ชีวิตตัวเองคือมันเริ่มจากปีหกสองคือดวงตก
ยังไงยังไง
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นคือดวงตกมากๆดวงตกถึงขนาดที่ว่าคนที่มีงานทุกวันทำงานทุกวันแล้วไม่มีงานเลยอะ
อืม
อืม
ตอนนั้นยังไม่โควิดด้วยนะคะ
อ่า
ค่ะ
อืม
ใช่ใช่หกสอง
ปลายปีหกสองโควิดยังไม่มา
อืม
อืม
ไม่มีงานไม่มีเงินพอไม่มีงานไม่มีเงินปุ๊บมันเกิดจากตัวเองคือเฮ้ยทำยังไงดีเอาเสื้อผ้าตัวเองมาไลฟ์ขาย
อืม
อืม
ตัวละร้อยไม่มีคนซื้อตัวละห้าสิบยังยังยังไม่ไม่ค่อยมีคนซื้อเราก็เลยแบบ
อืม อืม
อืม
เท่าไหร่ก็ได้
อืม
ขอให้แบบได้ตังไปวันๆกินข้าวจนแบบเอ้ยไม่ไม่รู้จะเอาเสื้อผ้าหรือเอาอะไรมาขายละ เราก็มีความรู้สึกว่าทำยังไงดีงานมันยังไม่มาเลยแต่ว่าเรามีค่าบ้านค่ารถค่าใช้จ่ายเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ที่มันแบบรอฟิกอยู่รายเดือน
อืม
อืม
เราก็เลยกู้นอกระบบมันเริ่มมาจากตัวเองเป็นหนี้
อืม
โอ
ก่อน้กู้นอกระบบคือมันง่ายอะเนาะคือแค่พูดอะเรา
อืม ครับ
อืมแต่
ก็ได้ตังค์แล้วไม่
ครับ
ดอกเบี้ยมันสิคุณไม่ใช่น้อยนะคุณมิ้น
ใช่พี่โอแต่ตอนนั้นคือมันไม่มีไม่มีคือ
อืม
อืม
ไม่มีจริงๆอะค่ะเราก็แบบจำเป็นตอนนั้นมินกู้นะคะจากหลักหมื่นเป็นหลักแสน
ค่ะ
อืม
จากแสนเป็นหลายหลายแสนรวมดอกแล้วแล้วเรามีความรู้สึกว่า
อืม
ณวันนั้นอะชีวิตมันแย่ถึงขนาดที่ว่าตื่นเช้ามาลืมตาลืมตาครั้งแรกในการตื่นนอนแต่ละวันอะ เอาตังค์ที่ไหนกินข้าว
อืม
เอาตังค์ที่ไหนใช้หนี้เดี๋ยวเอาเจ้านี้ผสมเจ้านี้เอาเจ้านี้มายืมเจ้านี้คือในหัวคิดอยู่อย่างเงี้ย
อืม
คือชีวิตมินน่ะรู้เลยว่าคนมันจะจมน้ำอะชีวิตมันแย่มันเป็นยังไงอะ
อืม
มันคว้าอะไรไม่ได้มันจะจมน้ำแล้วอะ
อืม
แล้วนาทีนั้นคือแบบไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองอะ ต้องเอาเงินขวัญถุงที่เราเก็บมา
อื
เวลาเงินขวัญถุงอะเราจะเก็บไว้โดยที่เราไม่ได้สนใจเขาเลยใช่ไหมคะ
ม ครับ
ค่ะ
เราต้องเอาเงินขวัญถุงยี่สิบบาทห้าสิบบาทออกมาจากกระเป๋าตังค์แล้วแงะเพราะรอยพับมันจะติดแน่นมาก
อืม
อืมอืม
อืม
แงะออกมาแล้วเอามาใช้อ่ะแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยเอามาใช้ ไม่เคยรู้เลยว่าตู้ เอ ที เอ็ม กดเงินห้าสิบบาทออกมาไม่ได้
อืม
เพราะแบงค์น้อยสุด เอ ที เอ็ม มันกดแบงค์ร้อย
ร้อยหนึ่งอืม
แต่มิ้นมีตังค์อยู่แค่ห้าสิบบาทใน
อ๋อ
เอ ที เอ็ม ตัวเอง
เออ
คือมันไม่มีขนาดนั้นแล้วยุคนั้นนะต้องบอกเลยว่าเป็นยุคที่ที่มันลำบากจริงๆ
อืม
อืม
ข้าวที่มิ้นกินแต่วันอะตอนนั้นไปขอข้าวกล่องถ่ายเอาเพราะเวลามิ้นไปถ่ายรายการบางที่ก็จะมีข้าวเลี้ยงเนาะ
ครับ อืม
เราก็หิ้วข้าวเรากลับบ้าน
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันลำบากจริง
อืม
ทีนี้เพื่อนนอกวงการคนหนึ่งอ่ะ เขาคงสงสารเราเนาะเขาก็เลยบอกมิ้นแกเชื่อสายมูไหม
อืม
ถ้าแกเชื่อสายมูอ่ะเดี๋ยวฉันพาแกไปเจออาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา
อืม
พูดตรงๆนะคุณผู้ชมมิ้นไม่รู้จักอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาเลย
อ๋อ ตอนนั้นไม่รู้
อืม
ไม่รู้จักเลยว่าอาจารย์เป็นใครแต่ไปบอกเพื่อนว่า
อืม
อืม
ไป
อืม
อืม
เพราะอะไรเชื่อมาจากเพื่อนเพราะเพื่อนมิ้นบูชาผ้ายันของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาแกบูชามาหลายหลายปีแล้ว
ครับ
แล้วชีวิตดีคือสามีดีตัวเองดีธุรกิจดีลูกดีทุกอย่างดีหมดเราเชื่อเพื่อนเพื่อนคง
อืมเห็น
อืม
สงสาร
เห็นจากเพื่อนอืม
เห็นจากเพื่อนพอเพื่อนพาไปเจออาจารย์ไพโรจน์ปุ๊บ เราก็เป็นใครยังไงลังเลระหว่างเดินทางไปหาอาจารย์น่ะมินก็ search หาข้อมูลเลยอาจารย์เป็นใครทำไมเราต้อง
อืม
อืม
ไปหา ปรากฏว่าคุณผู้ชมอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของดารานักแสดงและนักธุรกิจหลายคนมาก
อื
อืม
ม
ไม่ว่าจะเป็นหมอเสง
ครับ
อันนี้รู้จักอยู่แล้วรวยมาก
อ๋อ อะฮะ
อ่า
นะคะหรือว่าจะเป็นอาแอดสมบัตินะคะ
ค่ะ
อ้อ
หรือว่าจะเป็นคุณแจ็คแฟนฉัน
ครับ
อืม
นะคะคุณหนึ่งจักรวาลพี่บอย
ค่ะ
อืม
วิษณุ
ค่ะ
อืม
คุณแม่สีตางแล้วก็ยังมีพี่โกติจริงๆมีหลายคนที่เอ่ยชื่อได้และเอ่ยชื่อไม่ได้เยอะจริงๆ
ค่ะ
อืม
เฮ้ยเราเริ่มสนใจ
อืม
แต่ทำไมเราต้องไปหาอีกอยู่ดี
อา
ปรากฏว่าพอเราอ่านประวัติของอาจารย์ไพโรจน์ไปเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยจริงๆเป็นนักธุรกิจธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง
ครับ
อืม
อยู่ๆแกนิมิตฝันขึ้นมาฝันถึงพระองค์หนึ่งติดต่อกันทุกวัน
อืม
สี่ปีติดกัน แล้วไม่รู้ด้วยว่าพระองค์นั้นชื่ออะไรแต่ฝันเหมือนเดิม
อืม
คือฝันเรื่องราวอะฝันวันนี้มันต้องต่อวันพรุ่งนี้คือฝันต่อกันไปเวลาสี่ปีฝันว่าพระองค์นี้ให้มาเขียนยันช่วยมนุษย์
อืม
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 แต่อาจารย์อะอาจารย์ไพโรจน์อะเขียนไม่เป็น
อืม
อ่า
จนวันสุดท้ายอะ อาจารย์ก็เลยตัดสินใจถามว่า ท่านเป็นใคร
อืม
พระองค์เนี้ยท่านเป็นใครท่านชื่ออะไรท่านก็เลยบอกว่าเราชื่อหลวงปู่ธรรมโชติผู้ที่เขียนยันให้กับชาวบ้านบางระจันสมัยกรุงศรีอยุธยา
อืม อื
อืม
ม
อาจารย์ไพโรจน์พอรู้ชื่อของหลวงปู่ธรรมโชติปุ๊บหลังจากนั้นหลวงปู่ไม่มาเข้าฝันอีกเลย
ครับ
แล้วอาจารย์ไพโรจน์ก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคฉันต้องเขียนยันแล้วแหละแต่มาเขียนไม่เป็น
อืม
อ่า
ก็เอากระดาษ เอ สี่ บนโต๊ะตัวเองอะค่ะ มานั่งวาดรูปเล่นๆปรากฏว่ามันออกมาเป็นรูปยันเอง
ครับ อ๋อเหรอ
อืม
โดยที่ไม่ได้เรียน แล้วอาจารย์ก็เลยไม่ได้คิดนะคะก็วาดเสร็จแล้วก็วางวาดเสร็จแล้วก็เอาวาง
เออ
ปรากฏว่าญาติพี่น้องที่อยู่รอบตัวค่ะเฮ้ยสวยดี
เออ
อืม
เอายันที่อาจารย์เขียนเล่นๆอะไปพกติดตัว
เออ เออ
ชีวิตดีขึ้นชีวิตดีขึ้นอาจารย์ก็เลยโด่งดังติดต่อกันมาหลายปี
อ๋อ อ๋อมันเริ่มต้นจากตรงนี้
อ๋อ
เริ่มต้นจากตรงนี้
อืมอืม
มินก็อ๋ออ๋ออาจารย์ไพโรจน์เป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม
เข้าไปหาอาจารย์วันนั้นโชคดีมากคุณผู้ชมวันที่เราดวงตกแล้วเพื่อนพาเราไปอาจารย์ไพโรจน์อยู่กับคุณปื้มซึ่งคุณปื้มคุณปื้มเนี่ยเป็นลูกศิษย์คนสนิทของอาจารย์เป็นลูกศิษย์คนแรก
อืม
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 แกอยู่ด้วยกันพอดีเข้าไปปุ๊บหนูยกมือว่าอาจารย์ไพโรจน์คะหนูอยากได้ยันแบบอย่างเพื่อนหนูเลยอะค่ะชีวิตหนูแย่จริงๆอาจารย์บอกว่าลูกเขียนให้ได้เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้แต่ว่าราคาแสนหนึ่ง
อืม
อืม
อ๋อ
บอกอาจารย์ขาหนูเอาเอาเลยได้ไหมคะเพราะว่าหนูแย่จริงชีวิตแย่หนูตังกินข้าวหนูยังไม่มีเลยอาจารย์บอกได้ลูกแต่หนูต้องรอคิวปีหนึ่ง
อืม
อืม
คือคิวในการที่จะให้อาจารย์เขียนยันจริงอะยาวนานมาก
อืม
อืม
บอกอาจารย์หนูไม่ไหวจริงๆค่ะคือตอนนั้นน้ำตาคลอแล้วอะ
อืม
ชีวิตเราอยากดีเหมือนเพื่อนอะ
อืม
อาจารย์ก็เลยแบบว่ามองหน้ากับคุณปื้มแล้วคุณปื้มอะ แกทำผ้าพันคอออกมาพอดี
อ
อืม
ผ้าพันคอเนี่ยเป็นผ้าพันคอที่มีอักขระเดียวกับที่อาจารย์เขียนยันมือให้จริงๆ
ื ม
อืม
อืม
คุณปื้มก็เลยว่ามิ้นเอาผ้าพันคอไปใช้ก่อน
อืม
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมตั้งแต่มิ้นได้ผ้าพันคอมาเดือนกุมภาพันธ์อะ
ครับ
โควิดมาแล้วนะโควิดมาแรกๆรอบแรกปีที่แล้วอะ
อืม ใช่ ปีที่แล้ว
ทุกคนเนี่ยแทบจะอยู่บ้านกัน
อืม
ทุกคนแทบจะแบบเดือดร้อนกัน
อืม
แต่คุณผู้ชมเชื่อป่ะมิ้นมีงานตั้งแต่กุมภาพันธ์อะ แล้วมีงานแบบงงๆอะมีงานเข้ามาเรื่อยงานพิธีกรเอองานงานอะไรตัวเองเข้ามาปุ๊บปรากฏว่าใช้หนี้นอกระบบห้าแสนบาทหมดตั้งแต่เดือนมิถุนายน
อืม อืม
อืม
จากงาน
อืม
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะที่ดินที่มิ้นประกาศขายมาสี่ห้าปีขายไม่ได้อยู่ๆกรกฎาคมขายที่ได้
อืม
พอขายที่ได้ปุ๊บมิ้นเอาไปปิดบ้านตัวเองอะที่เชียงรายค่ะ
อืม
ครับ
หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทปิดเรียบร้อยแล้วพอจะมีเงินเหลือออกรถป้ายแดงให้พ่อกับ
อ๋อ
อืม
แม่
ครับ
ค่ะ
แล้วเอาเงินไปปิดหนี้ทั้งหมดแล้วปรากฏว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะคุณผู้ชม
อืม
มิ้นก็ยังมีงานอย่างต่อเนื่องมีงานแทบทุกวันเลย
อืม
ค่ะ
แล้วชีวิตมันก็กลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่งอ่ะ
อืม
อืม
คืออันนี้มินต้องบอกก่อนนะว่าอาจารย์ไพโรจน์อ่ะท่านจะสอนอยู่ตลอดว่าอันนี้บ้านมินนะคะคุณผู้ชม
อืม
ค่ะ
อาจารย์ไพโรจน์อ่ะคนกลางท่านจะสอนว่า ทุกคนนะไม่ว่าคุณจะได้ของดีอะไรมาก็ตามคุณจะต้องคิดดีประพฤติดีปฏิบัติดีกตัญญูสิ่งนี้ต้องทำและต้องทำมาหากิน
ครับ อ่าใช่ อืม อืม
อืม
อืม
สิ่งที่ทำก็ยังต้องทำอยู่แต่อันเนี้ยเป็นเพียงเครื่องที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมินก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรามีแรงศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดจริงๆ
อืม อืม
อืม
มินก็มีความรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่มินเจอและมินรู้สึกประทับใจและมินอยากจะมาบอกต่อว่า
เนาะ
ถ้าวันนี้ใครที่กำลังท้ออยู่ใครที่กำลังแบบ
ครับ
เอ่อกำลังแบบว่า คว้าอะไรไม่ได้อะลองดูนะคะ
อืม
ช่วงนี้เป็นเยอะ
เป็นเยอะ
อ่าใช
คนหลายๆคนแบ่บเครียดแล้ว
อืม
ใช่
ก็ท้อแล้วก็หาที่พึ่งกันใช่ไหม
ใช่ แล้วแล้วคุณผู้ชมดูนะคะในผ้าพันคอเนี่ยจะมีพระกริ่งนะคะพระกริ่งประเวศแล้วมุมทั้งหมดสี่มุมเนี่ยตั้งแต่มุมมุมนอกสุดอ่ะก็จะมีณต่างๆนะคะสี่มุม
เออ อ๋อ อ้าว อืม อ๋อครับครับ
อ
นะณเมตตาณร่ำรวยนะค้าขายแคล้วคลาดปลอด
ืม
โอ้โห
ภัย มิ้นเป็นคนชอบใช้ผ้าพันคออยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
พันคอติดตัวตลอดเวลารู้สึกไปไหนปลอดภัย
ครับ
แล้วอาจารย์นะออกแบบมาทั้งหมดเก้าสี มีคุณเกิดวันไหนคุณใช้สีนั้นนะคะ
อืม อืมครับ
อืม
อย่างอย่างมิ้นท์นะทำไมถึงใช้สีรุ้งทั้งที่เกิดวันจันทร์ถามอาจารย์ไพโรจน์บอกอาจารย์หนูอยากรวยทุกวันทำไงอาจารย์บอกก็ใช้สีรุ้ง
อืม อืม
อ
สินะ
รวมทุกสี
ื
ก็รวยทุกสี
ม
รวมทุกสีเลย
ได้คุณผู้ชมจะใช้สีไหนก็ได้แต่สีที่เพิ่มมาคือสีดำสีดำเนี่ยบางคนเนี่ยเอาไปใส่กรอบเพราะว่าอักขระเนี่ยเขาจะเหมือนกับอาจารย์เขียนยันลงไปผ้าจริงๆ
อ๋อ โอ
อ๋
้
แล้วแต่ว่าคุณเกิดพุธกลางคืนหรือคุณจะไปใส่กรอบก็ได้
อ
ก็ได้
ไว้บนหัวนอนก็ได้
อืม
อืม
นะคะแล้วก็วันนี้คุณผู้ชมใครที่อยากจะได้ผ้าพันคอผืนนี้มิ้นบอกเลยนะนี่คือพุทธคุณที่เหมือนกับยันที่อาจารย์เขียนมือให้จริงๆส่วนใครที่อยากจะให้อาจารย์เขียนมือจริงๆเหมือนในรูปไม่มีแล้วค่ะอาจารย์
อืม
อืม
เลิกเขียนยันตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้ว
อ
อืม
เพราะอาจารย์เขียนยันทุกวันจนกล้ามเนื้อขาอ่อนแรง
ืม
นะคะอาจารย์จะพักสุขภาพ
อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากได้ยันจริงๆเดี๋ยวเรากดเบอร์ออกมาพร้อมกันทั่วประเทศนะคุณผู้ชมที่หมายเลขโทรศัพท์นี้นะคะศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้า
ครับ
ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เพราะว่าอะไรวันนี้เนี่ยถ้าคุณอยากจะชีวิตเปลี่ยนถ้าคุณเชื่อในสิ่งที่มินพูดให้คุณกดมานะหมายเลขนี้คุณจะได้ของแท้และของจริงเพราะว่าอะไรวันนี้เราไม่จำกัดเซตในการซื้อ
อืม ครับ
คุณจะซื้อกี่เซตกี่สีกี่ผืนก็ได้นะคะแต่คุณต้องโทรมาภายในห้านาทีนี้เพราะหน้าเพจของเราขายอยู่ที่
อืม
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่วันนี้คุณจะได้ไปในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อืม
ลดไปถึงสี่พัน
บาทคือส่งฟรีทั่วประเทศด้วย
อืม
ค่ะ
กดได้เลยค่ะ
ครับ
ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้า นะคะหรือว่า add ไลน์มาก็ได้พิมพ์ตัว at ก่อนนะ
อืม
อืม
แล้วก็ วาย เอ เอ็น แปดแปด หรือว่า แอดยันแปดแปดนะคะ
อืม
ของแท้ของจริงมีที่นี่ที่เดียวถ้าคุณไปซื้อที่อื่นผ้าพันคอปลอมไม่มีพุทธคุณอะไรเลยเดี๋ยวนี้มีของปลอมแล้วนะคะ
ครับ อืมอ๋อ นะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะคะ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า นะคะหรือว่าแอดยันแปดแปดและเอ่อเวลาหนึ่งผ้าพันคอที่คุณสั่งซื้อเนี่ยจะมีสีตามนี้เลย
อืม
ครับ
เก้าสีได้ box set ไปเรียบร้อยแต่มิ้นขออนุญาตนะคะพี่เอกแป๊บนึงค่ะใน
ครับ ได้เลยครับ
box set เราจะมีพระคาถาไปให้คุณท่องพระคาถานะคะให้จบตรงนี้สั้นๆแล้วตั้งจิตอธิษฐานอยากขออะไรขอไปเลยนะคะ
อืม อืม อืม
ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมนี่คือวิธีการบูชาของเรานะคะและที่สำคัญนะคะสิ่งที่คุณจะขอเนี่ยคุณขอได้ไปเลยนะคะหนึ่งข้อ
ครับ ครับ
ใน box set นะคะจะประกอบไปด้วยผ้าพันคอหนึ่งพื้นนะคะ
อืม
แล้วก็คุณอยากจะเลือกอะไรคุณก็เลือกนะคะขอไปเลยแล้วก็มีบทสวดมนต์ให้นะคะแล้วก็
แล้ว ครับก็คือเป็นสีที่คุณเลือกนั่นแหละในหนึ่ง
อืม
อ่า
กล่องเนี่ยมีแน่นอนแล้วก็รู้สึกมีลายเซ็นของอาจารย์ไพโรจน์ที่หน้ากล่องด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับมีบทสวดให้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะบูชากันได้ครับสำหรับผ้าพันคอมหายันรวยสิบทิศประสบการณ์ตรงเลยย้ำเบอร์ศูนย์สอง
อืม ศูนย์ สองหนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่งห้า
อ่า
เก้า เก้า ค่ะ หรือแอดยันแปดแปดค่ะ
ด่วนเลยภายใน ห้า นาทีนี้เท่านั้น
ค่ะ
เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จาก สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืมอันนี้ขอบคุณคุณมิ้นครับขอบคุณ
ค่
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ะ
มากครับ
นะครับ ขอบคุณครับ
ะ